สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้กับช่อง Kengkla Trade นะครับจะมาวางแผนเก็งกำไรของตัว GENCO นะครับประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะครับก่อนอื่นเลยผมก็ขอไปสรุปเซตเพียงสั้นๆกันก่อนนะครับวันนี้นะครับเซตของเรานะครับสักครู่ครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู วันนี้เซตของเรานะครับก็ปิดอยู่ที่ 1,645 นะครับซึ่งเบรกแนวกรอบแนวต้านที่ 1,643 ที่ผมวางไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเป็นสัญญาณเชิงโมเมนตัมที่ค่อนข้างที่ดีมากเลยครับเบรกทั้งเส้น EMA 50 และยังเกิด Golden Cross นะครับและยังสามารถเบรกเส้น downtrend line เส้นบริเวณนี้นั่นเองก็คือบริเวณนี้ขึ้นมาอยู่เหนือแล้วครับผมก็หวังว่าเขาจะสามารถขึ้นเบรกขึ้นไปอยู่ถึง 1,658 ได้หรือเกิดการ sideway ของสัปดาห์นี้กันอยู่ช่วงนี้อีกสักระยะหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะโอเคเพื่อนๆหลายตัวก็หุ้นก็อาจจะขึ้นดีค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในการที่ถ้าตัวไหนถึงจุดที่เรา take กำควรจะ take กำไรแล้วก็ควรจะ take กันก่อนรอบนึงนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะถ้าเราไม่สามารถที่จะล่วง ผ่านไปได้ถ้าเซ็ตเกิดร่วงมาอีกหนึ่งรอบรอบนี้ก็อาจจะ take กำไรไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการลงทุนเหมือนเดิมครับว่าช่วงนี้ช่วงจังหวะขาขึ้นเราก็ต้องค่อยๆระวังนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็เลยนำตัวของ GENCO นะครับมานำเสนอเพื่อนๆเป็นการทำการบ้านนะครับ GENCO นะครับ GEN นะครับ CO นะครับคือบริษัท General Environmental Conservation นะครับเพราะนั้นเราก็จะมาดูกราฟกันก่อนเลยวันนี้นะครับราคาของเขา GENCO ปิดอยู่ที่ราคา1บาท 1.00 นะครับเพราะนั้นแนวรับแนวต้านเราก็จะมาดูกันก่อนเลยครับ แนวรับนะครับ แนวรับแรกนะครับที่เขาจะต้องรับให้อยู่เลยครับอยู่ที่ราคา 0.98 นะครับแนวรับถัดไปนะครับคือ 0.95 ครับผมส่วนแนวต้านครับแนวต้าน แรกที่เขาจะต้องผ่านให้ได้เลยครับแนวต้านที่สำคัญคือผมมองอยู่ที่ราคา 1.00 ก็คือราคาปัจจุบันนะวันนี้นั่นเองนะครับ1บาทนะครับแนวต้านถัดไป 1.03 คือเป็นระยะการพักตัวของกรอบระยะสั้นนะครับ 1.103 และกรอบสำคัญเลยที่เขาจะสามารถขึ้นแรงๆได้อยู่ที่ราคา 1.05 นะครับส่วนเป้าหมายที่เราวางไว้รอบแรกก็คืออยู่ที่ราคา 1.12 นะครับและราคาสูงสุดของรอบนี้ที่เขาทำได้คือประมาณอยู่ที่ 1.28 นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูกันก่อนเลยครับว่ากรอบแนวรับแนวต้านของเขาอยู่บริเวณไหนนะครับกรอบแนวรับนะครับถ้าผมมองก็คือจะอยู่ช่วงของราคา แป๊บนึงนะครับ 0.86 ถึงราคา นี่ โทษทีครับ เขียนไม่สวย 0.86 ถึงราคา 1 บาท นั่นเองนะครับถึงประมาณบาท 3 แล้วกันครับ ส่วนกรอบแนวต้านนะครับ นี่ถ้าเราเห็นกันชัดๆเลย กรอบแนวต้านของเขาจะอยู่ที่ราคาตั้งแต่ 1.05 ถึงราคา1บาท28โดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาวางแผนครับว่าตัวของ GENCO จะมีแผนอย่างไรนะครับ แผน กรณีที่1นะครับ กรณีย่อนะครับ รอบนี้ GENCO นะครับ ผมมองว่าหลังจากที่เขาเคยทำ sideway ถึงกรอบประมาณอยู่ที่ประมาณ 0.98 ถึงบริเวณ 1.03 นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่ารอบนี้เขาไม่ควรย่อหลุดเลยนะครับ ไม่ควรหลุด ราคา 0.98 นะครับ กรณีนี้ไม่ควรหลุด 0.98 ครับในการย่อนะครับ ส่วนเราก็จะสามารถในสะสมราคาในกรณีที่เขาย่ออยู่ช่วงนี้นะครับ เราสามารถสะสมในราคา 0.98 ถึงราคา 1 บาทนั่นเองนะครับ ส่วนกรณีที่ 2 ครับ กรณีที่เขาขึ้นต่อนะครับ ขึ้นต่อก็คือมองว่าหลังจากที่ราคาปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 1 บาทนะครับ ก่อนที่เขาจะผ่านพ้นกรอบที่ราคาสะสมอยู่ที่ 1.03 เพราะนั้นในกรณีที่ขึ้นต่อเราก็จะสามารถสะสมได้อยู่ในราคา 1.00 ถึง 1.03 นะครับ ซึ่งเป็นราคากรอบค่อนข้างที่เขาทำไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ในกรณีถ้าสามารถเบรกกรอบ 1.3 1.03 หรือ 1.05 ได้ ผมก็จะมองว่าเชิงโมเมนตัมเป็นการเก็งกำไรที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ ส่วนเป้าหมายรอบนี้นะครับ ผมมองเป้าว่าขอระยะสั้นกันก่อนครับ ในกรณีถ้าผ่าน 1.05 ผมก็จะมองเป้าไว้อยู่ที่ราคาประมาณ 1.08 ก่อนนะครับ ในกรณีถ้าสามารถผ่าน 1.08 ไปได้ ผมก็จะมองเป้าถัดไปคืออยู่ที่ 1.17 ก่อนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ จากราคา 1 บาทจะถึงราคา 1.17 เนี่ย ก็คือ 17%นั่นเอง เพราะฉะนั้น GENCO เนี่ย ถ้าสามารถเบรกกรอบไปได้ก็เฝ้าระวังครับทำการบ้านดีๆว่าจุดไหนควรที่จะ take กำไรหรือจุดไหนควรจะ cut นะครับ ส่วนกรณีถ้าผมผิดทางนะครับ รอบนี้ผมจะ cut อยู่ที่ราคา 0.95 ก็คือมีเวลาให้คิดพอสมควรครับ ในกรณีถ้าหลุด 0.98 ในราคาหลุดราคาที่เราแบบว่าจุดที่เราวางว่าเขาควรจะย่อนะครับ ก็โอเค ก็สามารถสวิงได้ถึงประมาณราคา 0.95 เพราะว่าเขาสร้างฐานราคาบริเวณนั้นและเส้น EMA 200 ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ส่วนสัญญาณต่างๆนะครับ เรามาดูกันชัดๆตรงนี้นะครับ หลังจากที่เขาเกิด Golden Cross นะครับ คือเขาสามารถกลับตัวได้ราคาตั้งแต่มายืนอยู่เหนือราคาเส้น EMA 200 ก็คือเส้นสีขาวเรานั่นเองครับ เกิดการพักตัวอยู่บริเวณนี้ก็คือพัก EMA 200 และเกิด Golden Cross ก็คือจุดตัด EMA 5 และ 10 เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาสามารถ เบรกเส้นนี้บริเวณนี้ได้ และเส้นนี้หลังจากที่ผมจึงมีความน่าสนใจคือ หลังจากที่เขาเบรกเส้น EMA 50 เห็นไหมครับว่าเขาเบรกเส้น EMA 50 บริเวณนี้โดยแท่งเขียว volume ค่อนข้างที่จะเยอะ และเขาทำการพักตัวอยู่เส้น EMA ช่วงนี้ก็คือพักตัวอยู่ที่ EMA 50 เห็นไหมครับ เพราะนั้นผมก็มองว่ารอบนี้ก็คือพักตัวกันอยู่ที่ประมาณ เส้นไม่ควรหลุดเลยครับ ไม่ควรหลุด 0.98 นะครับ ถ้าหลุดก็จุด cut loss เราอยู่ที่ 0.95 นะครับ เพราะนั้นโมเมนตัมของเส้น EMA เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนและสวยเลยครับ ส่วนที่ผมบอกว่ากรอบบริเวณที่ไม่ควรหลุดเลย ถ้าเพื่อนๆสังเกตก่อนหน้านี้เห็นไหมครับว่าบริเวณนี้ กรอบสั้นๆเนี่ยมีการพักตัวค่อนข้างระยะ สักมาสักระยะหนึ่งแล้วก็คืออยู่ที่ราคา 0.98 ถึงราคา 1.03 นะครับ เพราะนั้นถ้าผมมองว่า GENCO สามารถทะลุ 1.03 ได้ แต่ก็ยังติดแนวต้านที่ 1.05 กันอีกหนึ่งรอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 2 ขยักอะครับว่างั้นก็จะมองต้านใหญ่ๆกันไปเลยว่าตัว GENCO ถ้าสามารถเบรกกรอบ 1.05 1.05 ได้ ก็จะเป็นค่อนข้างที่จะสวยๆเลยครับ ส่วนสัญญาณ MACD ของเราบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าตัวเนี้ย MACD ยังต่ำยังอยู่ต่ำนะครับ ยังอยู่ต่ำ กว่า 0 ยังต่ำกว่า 0 นี่บริเวณนี้ แต่มีแนวโน้ม นะครับ มีแนวโน้ม เชิดหัวขึ้นนะเชิดหัวขึ้น คือสามารถเนี่ยหลังจากที่เขาเริ่มทยอยเก็บพลังสะสมขึ้นมาเห็นไหมครับว่าของกราฟแท่งเทียนเนี่ยมีการสะสมขึ้นในเชิดหัวขึ้นเนี่ยเส้นของเราเส้น MACD ของเราเนี่ยก็มีแรงเชิดหัวขึ้นแต่ยังไม่พ้นศูนย์นะครับ ถ้าสามารถเบรกกรอบแนวต้านที่ประมาณ 1.0 1.03 ไปได้ ผมก็คิดว่าเส้น MACD ของเราน่าจะพ้นอยู่เหนือศูนย์นะครับ ส่วนสัญญาณ RSI ของเราก็มีสัญญาณที่เชิดหัวขึ้น และสามารถ พร้อมเล่นนะครับ จะอยู่ในช่วงราคา 56 ขึ้นไป เพราะนั้นก็เลยทำให้ตัว GENCO เนี่ยเป็นจุดที่ค่อนข้างน่าเข้าสุดๆแล้วครับช่วงนี้ เพราะนั้นก็เพื่อนๆก็ลองไปทำการบ้านกันดูต่อนะครับสำหรับตัว GENCO นะครับ สำหรับการทำการบ้านของตัว GENCO ผมก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับ แล้วก็ผมขอแจ้งข่าวเพื่อนๆด้วยครับว่า ช่วงสัปดาห์นี้หรือวันอาทิตย์ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสของสัปดาห์หน้าครับผมอาจจะไม่ได้มาไลฟ์สดและก็ทำคลิปการบ้านนะครับ เพราะว่าขออนุญาตไปพักร้อนกันก่อนนะครับ การทำคลิปก็เลยอาจจะหยุดพักช่วงนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ หรือถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมก็จะแจ้งเพื่อนๆสมาชิกกันหน้าเพจกันอีกหนึ่งทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ